นี่เป็นภาพของชาวบ้านกำลังงมหาหอยเล็บม้า หรือหลายคนเรียกว่าหอยแครงน้ำจืด อยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยชาวบ้านค้อตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งหมู่บ้านนั้นอยู่ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานมากนักได้บอกว่า ตนพร้อมกับเพื่อนบ้านรวม 4 คนได้ชักชวนกันออกมางมหาหอยที่อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆโดยใช้เวลางมหาหอยประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆก็ได้หอยเยอะพอสมควร ซึ่งส่วนใหญ่หอยที่ได้ก็จะเป็นหอยเล็บม้า ซึ่งจะอยู่ตามริมอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานที่เป็นดินทราย โดยจะใช้มือควานหาหอยไปตามทรายที่อยู่ใต้น้ำซึ่งทุกๆปีตนก็จะออกมางมหาหอยเล็บม้าเป็นประจำในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงน้ำลดประมาณสัปดาห์ละ 2 วัน มางมแต่ละครั้งก็จะได้หอยกลับไปพอสมควร ซึ่งหอยเล็บม้าที่ได้ก็จะเน้นนำไปประกอบอาหาร ผัดใส่ใบโหระพารับประทานในครอบครัว และหากวันไหนหาได้มากก็จะนำไปขายด้วยในราคากิโลกรัมละ 20-30 บาทครับ
เอาแม่จกยังอะจกยังอะน่ะ
โอ้เจ้าหอย
จกหอย <laughs> จกลงไปในขี้ดินเด้
จ้า
เอาคือหูหมองไหนมันสิมีหมองไหนมันสิบ่มีนั่นได้แล้วนะ
งมไปละค่ะงมไปละค่ะ
เอางมไปทั่วไปที่เลยเด้ย่างงมไปเรื่อยๆอ๋ออยู่หมองไอ้ริมๆเนาะที่มันเป็นทรายเป็นหยังเนาะ
จ้า ย่างไปเรื่อยๆหมดแล้ว จ้า จ้า
ครับครับ มื้อนี้ได้หลายปานใดแม่มื้อนี้หลายปานใด
บ่ทันได้หลายดอกค่ะ
เออเกือบเครื่องคู่เลยตัวนี้เอามาตรฐานมาตรฐาน ครับครับมาจากคนครับมาจากคน
มาสี่คนค่ะ
สี่คนเฮ้ยมาสี่คนเฮ้ยพี่น้องมันข้อเหมือนตินี่
จ้าบันคอเบิด
อ๋อครับครับนัดกันมา
นัด
กะว่าสิมาดูบอลหรือจังไหนหรือขึ้นมันยังมา
คือมันมาค่อยมา
อ๋อมื้อนี้ขึ้นมันเถอะ
จ้า
<laughs> มาสุปีเอาแม่ย่ำช่วงไอ้ย่ำมันน้ำมัน
ก็มาสุปีนั่นล่ะจ้ะ
เริ่มแล้วจังหน่อยจังซี่เอามาสุปี
จ้ะ
ส่วนใหญ่ก็มาหาหอยเนี่ยน้องงมหาหอย
จ้ะ
ครับครับมันจกหายากบ่คือสิฮู้ว่าหม่องใดมันอยู่หม่องใดมีบ่มี
มันก็ไปเรื่อยๆกำไปเรื่อยๆจ้ะ
กำไปเรื่อยๆจกไปกำไปจังซี่ติ
จ้ะ
โอ้ <laughs> มันบ่บาดติ
บ่
เออครับครับบ่พอได้มันอยู่เป็นจุ่มเดียวกันบ่หรือว่าหม่องละหน่อย
ลังหมองละสามหน่วยสี่หน่วยนี่ละ
หม่องละ 3-4 หน่วย
จ้ะ
อ๋อครับพอได้อยู่ได้กินเนาะ
จ้ะ
แม่กะว่าจะไปเฮ็ดเมนูหยังเนี่ย
ไปผัดละจ้ะ
ไปผัดเนาะ
จ้ะ
ขายนะบ่ขายนะบ่พอขายอยู่เด้หลายอยู่เด้นี่
กันก็ขายอยู่กันมีคนซื้อ
อ๋อขายโลเท่าใดนี่โลเท่าใด
โลละ20
ฮะโล20 บาท
นี่ 20ไปละ
อ๋อโล20 บาท
โลสี่
บาท
40
มันสิได้พอได้กินบ่ได้เขาสิบ่เหมาเหมือนซะติโล20บาท
40
<laughs>
หอยเล็บม้าใช่
หอยเล็บม้า อ๋อหอยเล็บม้าคือหอยเล็บม้า
ใช่หอยเล็บม้า
มันหน้าตามันคือเล็บม้าติ
ใช่
<laughs> มางมโดนมาไหนแล้วครับเนี่ย
ก็ช่วง แล้วเราก็3 โมงกว่านี่แหละ
อ๋อประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว
ยังไม่ถึง2 ชั่วโมงนะชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ
อ๋อ ชั่วโมงกว่าๆได้หลายบันไดแล้วครับได้หลายบันไดแล้ว
เออ แต่คืนคู่ทางหมดละ
อ๋อเครื่องคู่ถังแล้วล่ะไม่ว่ามันอิ่มได้ขายย้อนบ่นี่ได้ขายย้อนบ่
ไม่ขายนอนอยู่
<laughs> ได้แต่เน้นเอาไปกินในบ้านเนาะ
นี่แหละ ไม่เห็นเอาไปผัด
เอาไปพัดใส่หยังครับนี่
ผัดใส่น้ำมันหอยใส่ใบบุรพานี่ก็
อ๋อใส่โหระพาเนาะ
เออตำกระเทียมตำอะไรใส่ดี
ครับ โอ้ยังแสบเนาะมาหาเป็นประจำบ่ครับเนี่ย
บอ
นะ
นั่นนี่ก็มาทีหนึ่ง
โดนๆมาเทื่อนึง
เป็นอาทิตย์นู่นแหละ
อาทิตย์หนึ่งมาเทื่อนึง
อยากพูด วันไหนอยากก็มาวันนี้
มื้อใดขึ้นอยากก็จังมาหาบ่เถาะอ๋อ
ใช่วันไหนก็อยากก็มา
มันจังแซ่บสดๆเนาะ
เมน
แต่ว่าช่วงนี้เนาะช่วงนี้มันสิมีมาช่วงไหนครับหอยเล็บมาเนี่ย
ช่วงนี้ก็มันแบบว่า
คือมันมีตลอดปีอยู่
มันก็ช่วง อะไรล่ะ
มันนี่เป็นช่วงเป็นช่วงนี่
เป็นช่วงเดือน 3เดือน 4เดือน 5นี่มันจะมีช่วงนี้ ช่วงน้ำมันลดไง
อ๋อ
ช่วงนั้นน้ำมันเยอะแยะ
น้ำมันไหลกับบ่มีอะเนาะ
เออน้ำมันไหลมันก็มามีมัน
จกลงหางไหนนี่จกลงไปเรื่อยจังซี่ติมันเป็นทรายนี่ติ
เป็นดินทราย
แล้วก็จกลงไป
ยกลงไป
จกไปค้ำแล้วก็หามก็ได้ อ๋อ นี่สิเนาะ
<laughs> เออ
ครับพี่น้องบ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านคอนี่แหละ
บ้านค้อเนาะครับครับครับ
นี่บ้านคอ